คุณแม่ก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของในหลวงนะคะ คุณแม่ประจำพาพาพาน้องอะค่ะ ไปทุกปี ปีปีก่อนก็คือจะเป็นที่มัสยิดกลาง แต่ปีนี้อะค่ะ น้องอันอยากมาที่เบญจมาศอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่นี่อะค่ะ ขอให้มี อายุพระชน พันพันปีเลยค่ะค่ะ
อยากมาชมพระบารมีของท่านนะคะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
มาทุกปีไหมคะ
ปีค่ะ เรารู้สึกภูมิใจอะค่ะ
มากันสี่คนค่ะพาหลานแล้วก็พาลูกสาวด้วยค่ะ ทุกปีค่ะ ถึงไม่ได้มาตรงนี้แต่ก็ อยู่ริมถนนค่ะ ด้วยความจงรักภักดีค่ะ แล้วก็จะเนี่ยปลูกฝังหลานเด็กๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้ค่ะ สถาบันนี้เป็นสถาบันที่เหนือหัวที่สุดแล้วค่ะ อันดับแรกคือถ้าเรามีโอกาสได้มาเข้าเฝ้าเนี่ยนะคะ เราอยากจะมาให้ให้ให้ใกล้ชิดเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้หลานเขาก็จะบ่นนะคะจะพูดยากหนูไม่เคยเห็นพระองค์เลยที่เห็นเห็นตัวตัวจริงอะค่ะ ดูแต่ในทีวีค่ะ บอกแบบนี้แต่ว่าวันนี้อ้าวพอดีโอกาสวันนี้พอดีเลยค่ะ ก็เลยเนี่ยชวนมาค่ะ พอดีโรงเรียนปิดด้วยค่ะ
มาทุกปีไหมคะ
ปีค่ะตื่นเต้นอยากได้ขอขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ ขอให้มีพระชนมายุยืนนานนะคะ ได้อยู่คู่กับประเทศไทยของเรานานๆนะคะ ได้ปกป้องคุ้มครองประชาชนรากหญ้าเนี่ยค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพดลมัชชิมานะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ โรงเรียนเมืองปัตตานีครับอ๋อรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับอ่าไม่เคยอ่าเห็นพ่อหลวงนะครับในซึ่งซึ่งหน้าครับเห็นพบเห็นแต่ในทีวีโทรทัศน์ครับผม รอบก่อนอยู่ด้านหลังสุดเลยครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนี้เลยครับ วันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ระดับใกล้ขนาดนี้เลยครับ ก็คืออยากอยากเป็นทหารรักษาพระองค์ด้วยครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ ขอให้ รักษาแผ่นดินของเรานะครับ ปกครองแผ่นดินโดยธรรมตลอดไปครับ
ป้าชื่อประภัย พุ่มไฉยา บ้านอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ มาจากพระนคร รู้สึกปลาบปลื้มทุกครั้งที่ได้รับเสด็จพระองค์ท่านและได้เห็นพระองค์ท่าน รักพระองค์ท่านมาก และรักทุกพระองค์นะ ที่เป็นลูกหลานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพราะเราเห็นทุกพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อประชาชน ไม่ไม่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ